ฮึมฮึมฮึมเครื่องบินก็ฮึมบนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลองฮึมฮึมฮึมเครื่องบินก็ฮึมบนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงบูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลอง อ้าว สวัสดีค่ะเด็กๆครูกันมัวแต่ร้องเพลงอยู่นะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าเพลงที่ครูกันร้องน่ะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ มีรถยนต์ใช่ไหมคะแหมเก่งมากค่ะมีอะไรอีกคะโอ้เครื่องบินโอ้เก่งมากค่ะแล้วอะไรอีกคะ รถไฟนั่นเองนะคะ ใช่แล้วค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราเรียนเรื่องการคมนาคม การคมนาคมของเรามีกี่ทางคะเด็กๆกี่ทางคะ อ๋อเก่งมากค่ะสามทางนะคะก็มีทางบกทางอากาศแล้วก็ทาง น้ำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูกันก็จะพาเด็กๆมาปั้น ดินน้ำมันกันค่ะ ซึ่งเราจะปั้นเป็นเรือ จะเป็นเรืออะไรนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กไปทำพร้อมกับครูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาลงมือปั้นกันเลยนะคะอันดับแรก ครูกันจะแนะนำอุปกรณ์ก่อนว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างสำหรับปั้นดินน้ำมันนะคะอันดับแรกก็คือสิ่งสำคัญก็คือดินน้ำมันนะคะ ดินสอ นะคะหรือไม้อะไรก็ได้ที่ทู่ๆขนาดเท่ากับดินสอนะคะแล้วก็แผ่นรองนี่ของครูการใช้แผ่นใหญ่นะคะแผ่นรองปั้นสิ่งสำคัญต้องมีแผ่นรองปั้นเพราะดินน้ำมันมันเป็นน้ำมันนะคะมันจะทำให้เปื้อะเลอะเทอะได้ฉะนั้นเราต้องมีแผ่นรองนะคะ เอาละค่ะลำดับแรกครูกันจะพาเด็กๆปั้นเรือ ดำน้ำไหนใครอยากปั้นนะคะยกมืออ่าในเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะครูกันก็จะหยิบดินน้ำมันมานวดก่อน นวดนวดก่อนที่เราจะปั้นดินน้ำมันทุกครั้งเราต้องมีการนวดใช่ไหมคะ ต้องนวดดินน้ำมันให้มันนิ่มๆก่อน นะคะนี่นวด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 แบบนี้เลย นะคะพอนวดดินน้ำมันเสร็จแล้วทีนี้เราก็ขยำ ให้มันเป็นลวดลายลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะนวดเสร็จแล้วให้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ อ่าทีนี้ ให้เป็นลักษณะ กลมๆยาวๆแบบนี้เสร็จแล้วเราก็คลึงกับพื้นเพื่อต้องการให้มันเรียบ นะคะ แล้วก็ค่อยๆคลึงไปเรื่อยๆให้ดินน้ำมันมันเรียบนะคะ อ่า เนี่ยคลึงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ประกบนะคะ อ่า เสร็จแล้วพอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเรามาจับตรงนี้ให้มันแหลมๆหน่อยนึง อ่า นี่จับแบบนี้นะคะ จับให้แหลมๆให้แหลมๆนิดนึง ตรงนี้ให้ทู่ๆนิดนึงนะคะ เกลี่ยถ้ามันไม่เรียบก็เกลี่ยใช้มือเราเกลี่ยได้นะคะ อ่า จะได้ลักษณะแบบนี้ อ่า นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หยิบมาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ หยิบมาอีกชิ้นหนึ่งเราก็มานวดอีกนะนวดก่อนให้มันนิ่มๆ พอนวดนวดเสร็จแล้วเราก็คลึงให้มันยาวๆ นะคะ คลึงให้ยาวๆเลย อ่า คลึงแบบนี้ให้ได้ลักษณะแบบนี้ อ่า คลึงให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาประกบตรงนี้ วางไว้ข้างบน แบบนี้นะคะ วางแบบนี้เลย เนี่ยวางแบบนี้แล้วกดลงไปนิดนึง เนี่ยค่ะ กดลงไปเลย ค่ะ เนี่ยกดลงไป จากนั้นเราก็หยิบมาอีกหนึ่งชิ้น นะคะ หนึ่งชิ้นแล้วเราก็ นวด นวดให้นิ่มๆ เสร็จแล้วเราก็บี้ลงไปกับพื้นนะคะ กดให้มันแบนๆนะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม แบบนี้นะคะ เนี่ยกดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ อ่ะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็เอามาวางบนนี้ อ่า วางบนบนชั้นตรงนี้อีกทีหนึ่ง อ่า วางไว้ นะคะ วางเสร็จแล้วเราก็แบ่งออกมาหยิบมาอีกชิ้นอ่าดินน้ำมันโทษค่ะ ดินน้ำมันเราก็แบ่งครึ่งให้เท่าๆกัน แบบนี้ แบ่งเท่ากันอีกก้อนหนึ่งวางไว้ก่อนเราก็คลึงให้กลมๆ อ่า แบบนี้เอาคลึงไว้ อ่า เท่ากันเสร็จแล้วเราก็ บี้กดลงไป กดลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จับให้เป็นรูปมันเหมือนกับใบพัดนะคะ แล้วเราก็เอามาปะตรงนี้ นะคะ ให้เป็นใบ นี่ลักษณะแบบนี้กดเข้าไปให้มันติดกันเลยค่ะ อ่าแล้วอันนี้อีกเหมือนเดิม อ่า อ่าทำให้มันแบนๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดลงไปในนี้อีกเหมือนเดิม เหมือนกันนะคะ กดให้มันติดกันเลย อ่า แบบนี้ อ่ากดให้ดีๆเสร็จแล้วเอาอีกมาชิ้นเล็กๆนิดๆเราทำชิ้นเล็กๆเลยสักสามชิ้น นะคะ แล้วก็คลึงให้เล็กๆแบบนี้เลยค่ะนี่ใช้นิ้วคลึงแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยคลึงแบบนี้เลยนะ อ่าแล้วก็มาตั้งตรงนี้ข้างบน อ่าตั้งต่อข้างบน อ่า ตั้งต่อข้างบน ค่ะเสร็จแล้วก็ไปเอาอีกเด็กๆจะเปลี่ยนสีก็ได้นะถ้าเด็กๆมีสีนะคะ เปลี่ยนสีก็ ทำเป็นวงกลมๆนะคะ เนี่ยวงกลมๆนะ เนี่ยแบ่งครึ่งทำเป็นวงกลมๆแล้วก็ กดให้แบนๆให้เป็นวงกลมนะคะเนี่ยกดให้แบนๆแบบนี้ เอามา แปะไว้ตรงนี้ นะคะอีกอันหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ มากดไว้ตรงนี้อีก นะคะแล้วอีกอันหนึ่งแบ่งเท่ากันอีก นะคะ อ่า แล้วก็ลงด้านนี้อีกฝั่งนี้อีกนะคะ ให้เป็นวงกลม กดลงไป อ่าจากนั้นเราก็เอา เอาผูกกันเปลี่ยนสีแล้วกันเอาไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะเออ จะได้ไม่เสียเวลา ผูกกันก็ทำ แบ่งให้เท่ากันอีกเหมือนเดิมนะคะแบ่งให้เท่ากันกี่ก้อนดีสาม สี่ก้อน อ่าแบ่งให้เท่ากันเป็นสี่ก้อนแบบนี้ อ่า อ่าแบ่งไว้ อ่าเสร็จแล้วเราก็คลึง คลึงให้มันแบนๆอีก จับให้แบนๆนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งขึ้นข้างบนแบบนี้ ตั้งขึ้นข้างบนแบบนี้ อ่าแล้วก็ แบบนี้กดให้แบนๆนะคะ กดให้แบนๆเรามากดติดกันแบบนี้เราก็ตกแต่งเอานะคะ อ่าอีกก้อนหนึ่ง อ่ากดติดเหมือนเดิม อ่า อีกก้อนหนึ่ง ก็กดติดด้านล่างเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้ด้านล่างเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแปะนะคะทีนี้เรามาตกแต่งตรงนี้ เอาดินสอจิ้มนะคะจะเป็นรูแบบนี้ เนี่ย อ่าให้จิ้มเข้าไปแบบนี้ นะคะนี่ นะคะอ่า จะเป็นเรือลำน้ำก็จะได้ลักษณะแบบนี้ทีนี้ยังไม่เสร็จอีกค่ะ เราก็จะทำเป็น ใบพัดข้างหลังข้างข้างนี้ นะคะก่อนที่เราจะทำนะคะ เราก็แบ่งให้เท่ากันอีก นี่ แบ่งสักสี่อันนะคะแบ่งให้เท่ากันสี่อัน อ่ะเราก็ทำเป็นวงกลม แล้วก็คลึงแบนๆอีก นะคะ เนี่ย แล้วก็มาติดล้อมรอบตรงนี้ให้เป็นใบพัด นะคะ อ่า เนี่ยนี่ให้แบนๆเลยนะคะให้เป็นใบพัดสี่ใบพัด อ่าแล้วเราก็หยิบมาติดตรงท้ายเรือตรงนี้ใบพัดมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ใบพัดแล้วอีกชิ้นหนึ่งที่มันเหลือเราก็มาติดใต้ตรงนี้ อ่า นี่นะคะ เห็นไหมคะเรือดำน้ำก็เสร็จแล้วนะคะค่ะเห็นไหมคะเรือดำน้ำของเราก็เสร็จแล้วนะคะนอกจากปั้นเรือลำน้ำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอยากปั้นเรืออย่างอื่นก็ได้นะคะตามที่เด็กชอบนะคะอย่างเช่นเรือพายนี่เห็นไหมคะเรือพายนะคะปั้นก็แบบนี้เลยนะคะเด็กๆอยากปั้น เรือพายก็จะมีใบพายด้วยนะคะไม้พายไม่ใช่ใบพายค่ะไม้ไม้พายนะคะเรือพายนะคะให้เด็กๆไปปั้นเองนอกจาก เรือดำน้ำเรือพายแล้วเด็กๆอยากปั้นเรืออื่นอีกก็ได้นะคะแต่สำหรับวันนี้ครูกัลพอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย